รับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการรักบ้านเกิดครับมาในสัปดาห์นี้นะฮะทอมพาผู้ชมขึ้นเหนือมาที่จังหวัดน่านนะครับซึ่งบอกนิดนึงครับว่าการที่เรามาจังหวัดน่านในครั้งนี้นี่นะครับทอมจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่น่าสนใจและแน่นอนครับถ้าพูดถึงจังหวัดน่านถือว่าจังหวัดนี้นี่นะครับมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่เก่าแก่มากๆเลยทีเดียววันนี้ทอมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งครับซึ่งเป็นสาวน่านแท้ๆเลยแต่ว่าที่จังหวัดน่านจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวตามทอมไปเลยครับ
สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ ปตท สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า Euro Decor Design Solution Mall ถนนติวานนท์ซอย สิบสี่
และตอนนี้นะครับทอมก็มานั่งอยู่กับคุณแป้งครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทางอพทนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าอพทคืออะไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจนะครับรวมไปถึงมาดูกันด้วยนะครับว่าในส่วนของอพทเองเนี่ยมีส่วนดูแลอย่างไรบ้างกับการท่องเที่ยวในจังหวัดน่านนะครับต้องถือว่าเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเลยทีเดียวสวัสดีครับคุณแป้งครับ
สวัสดีเจ้า
ก่อนอื่นถามก่อนเลยเมื่อกี้เราเกริ่นเอาไว้แล้วในเรื่องของอพทเนี่ยจริงๆแล้วอพทย่อมาจากอะไรและองค์กรนี้ทำหน้าที่อะไรกันน้องแป้ง
ค่ะ ค่ะ อพทนะคะ ย่อมาจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ เป็นองค์การมหาชนนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ
อืม อืม ครับ
ที่มาตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะที่ให้ให้อพทนั้นลงมาพื้นที่น่านเพื่อเตรียมประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
อืม อืมในส่วนของจังหวัดน่านเองนะครับถามนิดนึงว่าตอนนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีการพัฒนาไปถึงไหนยังไงบ้างนะน้องแป้ง
ตอนนี้เป็นในช่วงนี้นะคะอพทพื้นที่น่านก็กำลังตอนนี้ได้รับการประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีแผนการพัฒนาค่ะซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทางภาครัฐทางภาคเอกชนและรวมไปถึงท้องถิ่น
อืม ครับ อืม ครับผม
ในพื้นที่น่านทั้งหมดเลยค่ะ
อืมฮึ
นะคะในส่วนของพื้นที่เราดูแลอยู่นะคะทั้งหมด
อืม
เจ็ดพื้นที่ด้วยกันค่ะเราแบ่งเป็นห้าตำบลนะคะนั่นก็คือตำบลในเวียงตำบลม่วงตึ๊ดตำบลดู่ใต้ตำบลนาซาวรวมถึงตำบลบ่อสวกค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ อืม อืม นะครับผมและในส่วนของการพัฒนาแบบยั่งยืนเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงครับคือเราเราจะหาจุดเด่นของแต่ละพื้นที่หรือว่า
ค่ะ
มีการทำยังไงเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเกิดขึ้น
ค่ะสิ่งแรกเลยนะคะการที่พื้นที่น่านเนี่ยน้องแพทย์จะบอกได้ว่าหลายๆท่านนะคะเห็นศักยภาพของของเมืองน่านอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ
นะคะเขามีจุดเด่นตรงไหนในเชิงศิลปะวัฒนธรรมอย่างแน่นอนนะคะพื้นที่น่านเราก็เลยให้เด่นในเรื่องของเชิงการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
อืม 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 ครับผม
ก็เดิมทีเนี่ยเริ่มแรกเลยเราต้องให้เราเขารู้ตัวเองก่อนนะคะให้เขารู้จักตัวเองให้มากว่าเขามีของดีอะไรนะคะให้เขานำมาเสนอเราก็เปิดเวทีให้เขาได้มานำเสนอนะคะเราพร้อมที่จะทำท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม
โดยที่เราอพทก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมและก็สนับสนุนความต้องการของชุมชนนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั่นเองค่ะ
อืม ดังนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้นี่คือเหมือนการจุดเริ่มต้นเนอะการจุดประกายให้กับชุมชนนะครับที่จะมีการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับโอเคงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ทองพร้อมแล้วแป้งพร้อมหรือยัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
น้องงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าในจังหวัดน่านจะมีอะไรที่น่าสนใจและการพัฒนาแบบท่องเที่ยวแบบยั่งยืนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามทองกับแป้งเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์ครับ
โฮงกอง
เมื่อกี้คือห้องกองคืออะไรครับ
โฮงกอง
โฮงกองหมายถึงหอกลองนั่นเอง
อ๋อ บอกได้คำเดียวครับว่าตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ไหม
หิวแววอ่ะ ตอนนี้ทอมก็มานั่งอยู่กับน้องๆนะครับรวมไปถึงคุณครูที่เป็นผู้สอนในเรื่องราวของวัฒนธรรมแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่มาที่นี่นะครับต้องแวะมาที่นี่ให้ได้เลยเพราะว่ามีอีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวจังหวัดน่านที่น่าสนใจมากๆถามอาจารย์เลยก็แล้วกันครับว่าในส่วนกองปูจาเนี่ยมันมีที่มายังไงครับอาจารย์จุดเริ่มต้นของกองปูจา
ครับเออกล่องปูจามันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
ครับผม
ครับเอ่อในภาคเหนือ
เจ้า
อือฮึ
เจ้า
โดยเฉพาะล้านนา
ครับผม
ครับภาคเหนือทั้งหมดเนาะฮะ
อืม
ก็เป็นเครื่องดนตรีอยู่กับวัด
ฮะ
เจ้า
นะครับปกติในวัดถ้าผ่านล้านนาพวกนี้เขาจะมีเอ่อตีแก๊บกอกนะครับซึ่งห้องว่า
ครับ
เจ้า
ห้องกอกอยู่นะครับ
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์ครับ
ห้องกอก
โฮงกอง
เมื่อกี้คือห้องกองคืออะไรครับ
ห้องกอก
โฮงกองหมายถึงหอกลองนั่นเอง
หอกลองอ๋อจะมีกองปูจาเก็บอยู่ในแต่ในวัดเนี่ยนะฮะ
ทุกวัด
ค่ะ
ทุกวัดเลย
ครับผม
ครับผม สำหรับใครที่สนใจมาที่น่านอย่าลืมครับห้ามพลาดเด็ดขาดกับการมาสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมกับกองปูจาแบบนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรอฝั่งนู้นแล้วกันดูอาจารย์โชว์นะครับโอเคครับเชิญครับ
ครับ ได้ครับ ครับครับ
เอาละโอ้โหแป้ง บอกได้คำเดียวครับว่าตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ไหม
หิวแววอ่ะ อยากทานแล้วฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับที่น้องแป้งพาทอมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการรวมตัวกันโอ้โหเยอะมากเลยนี่เป็นใครจากไหนครับแป้งครับอ่ะเดี๋ยวเราเหยียบมานิดนึงดีกว่า
ค่ะ ตรงนี้เป็นชุมชนบ้านหัวเวียงใต้นะคะซึ่งเรามีจุดเด่นมากค่ะพี่ทอมคะก็คือมีขนมพื้นเมืองค่ะเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
คือวันนี้หนูมาพาพี่ทอมมาตัดกำลังก่อน
อืม เดี๋ยวก่อนแต่กำลังนี่คือยังไง
ก่อนข้าวเที่ยงนะคะ
อ๋อ
มาเจอขนมกันก่อนค่ะ
คือจริงๆเขาต้องกินของคาวก่อนนะแต่วันนี้น้องแป้งอ่ะพาเราจัดของหวานก่อนเลยอ่ะ
ของหวานก่อน <laughs> ตัดกำลังเบื้องต้น
นะฮะ แต่กำลังไม่ต้องแต่ต้องบอกว่าขนมที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่เลย
ไม่ได้เลย ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชิมอาหารชิมขนมที่เหลือกันแล้วกันนะยังมีหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ลองชิมเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
ค่ะ
หาอะไรดีครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในบ้านของพี่โมดเองพี่โมดเลี้ยงจิ้งหรีดไว้
ครับ
ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรยังไงครับพี่โมด
ครับ อันนี้เป็นการให้อาหารโดยการใช้ให้จิ้งหรีดนะครับ
นะครับ อืมก็ปล่อยลงไปเลย
ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่โมดสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีเชิญครับเรียนเชิญครับพี่โมดครับเรียน
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ นี่คือเจ้าของบ้านใช่ไหมน้องแป้ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในบ้านของพี่โมดเองพี่โมดเลี้ยงจิ้งหรีดไว้
ครับ
ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรยังไงครับพี่โมด
ครับจิ้งหรีดตอนตอนนี้เลี้ยงเป็นสายพันธุ์ใหม่คือทองดำจะมีทองดำกับ
ครับผม
อืม
ทองแดง
อืม
เมื่อก่อนเดิมทีนั้นเคยเลี้ยงจิ้งหรีดขาวหนึ่งเพื่อไว้เป็นอาหารของสัตว์ต่างๆเช่นเรื่องของปลานก
ครับ
นะครับปลาพวกปลามังกรหรือปลาหมอสีก็เป็นอาหารได้นะครับ
อืม
แล้วก็พวกนกนกต่างๆที่กินแมลงสามารถเอาไปเลี้ยงได้
อืม อืม
แล้วก็เป็นอาหารของปลาดุกกบนะครับแล้วก็ของอาหารของมนุษย์เราด้วยของคนเรา
อืมค่ะ
ครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของบ่อเลี้ยงปลาของพี่โมดนะฮะนี่คือเป็นไอเดียของพี่โมดเอง
ครับ
คิดทำเองเลย
ครับคือหนึ่งอยากสร้างอาหารที่มีประโยชน์ต่อต่อร่างกายของของเราและก็ในทุกคนในครอบครัว
ครับ
ให้ได้มีซึ่งอาหารที่ปลอดภัยแต่ก็ไม่ในด้อยในเรื่องของอาหารที่มีคุณค่าอย่างเช่นอาหารโปรตีนและแคลเซียมโปรตีนที่เราได้มาจากปลา
ครับผม อืม
เราก็จะมีจิ้งหรีดที่เราได้เลี้ยงไว้ก็เอามาเป็นอาหารของปลาได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นการให้อาหารโดยการใช้ให้จิ้งหรีดนะครับ
นะครับ อืมก็ปล่อยลงไปเลย
ครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากเลยครับแป้งครับโอ้โหเราไปกันมาหลายที่เลยเนาะนะฮะแล้วก็แต่ว่ามันก็สนุกสนานดีเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับเริ่มจาก
ค่ะ
All New Isuzu D-Max ครับวันนี้เวลาของรายการรักบ้านเกิดของจมูกแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าแหม พอแดดลงปุ๊บนี่บรรยากาศดีเนาะ
ค่ะ
งั้นเราสองคนลาไปพร้อมๆกันเลยกันแล้วกันนะฮะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปลี่ยน ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเรากลับโฮมสเตย์กันดีกว่า แล้วอย่างในส่วนของนักท่องเที่ยวล่ะครับถ้าเกิดสมมติว่านักท่องเที่ยวมา จะพักที่ไหนยังไงในบ้านของแม่หลังนี้
แล้วพี่ท็อปสังเกตดูนะคะว่าแต่ละอย่างนี่ไม่ทำลายธรรมชาติเลย
ฮะ
คือสามารถย่อยสลายได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ไงน่ารักมากเลย ใจเย็นครับพ่อพ่อใจเย็นครับ พ่อมาเต็มมากพ่อใจเย็นเอาแค่ท่อนแรกนิดเดียวพ่อ